เพิ่นนั่น
อันใด
ตอนเพิ่นได้เห็นหน้าสาวรุ่นนี้เนี่ยเพิ่นอยากได้แค้นใหญ่สิเด้อยากได้แค้นเป่าลงควงเล่นสาวสิเด้
แอลเอาแค้นติบัดนี้
ผมบ่ทันได้ล่ำติก่อนนี่
เนี่ยแอลแค้นติ
เอเอาแค้นนำแม่ใหญ่อั่น
แอล
แม่ใหญ่ไหม
เออเอาแอล
ไหมบักกะโลง
ลำจังได๋ลำแอลเอาแค้น
เว้าตามเว้าแล้วเราก็รำคาญเด้เราก็ซื้อแค้นมาให้เด้
เอาก่อนลำขอแค้นนี่บ่มีติคือได้แค้นเลยเดี๋ยวนี้
ได้แค้นเลยก่อนลำขอบ่ทันมีเพิ่นมีแต่อ้อนอ้อยซุมื้อซุมื้อล่ะ
เว้าเอาติ
เว้าเอาว่าซั่นครับบ่มี
อีหยาข้อยอยากได้แค้น
แม่ย่าให้ซื้อแค้นให้ผมแหน่นะจักเล่มแหน่ว่าซั่น
เอาแค้นเก่าเด้อว่าสิบ่
สิ เอาแค้นเจ้าเก่านั่นล่ะแม่ใหญ่ว่าซั่น ผมสิเป่าไปเล่นสาวโอ้ยบักห่ามึงเพิ่นก็ว่าแหละ มึงอย่าเว้ามึงอย่ากล่าวใหญ่แล้วเถอะมึงสิไปในบ้านในเมืองมึงบ่ย้านติมึงบ่ย้านหมาหุ่งสิมึงติ กูล่ะว่าแม่นอันชิมแปนซีใหญ่
อืม
มันแม่นคนอยู่บ่หือว่าซั่น ว่าไปแล้วเนาะ
โอ้กูอยากไล่ก็ลำคันกูซื้อมาให้ดอกเอาเนี่ย
พอเพิ่นได้ปุ๊บได้แค้นน่ะ
เอาเนี่ยแค้น
บัดนี้ไอ้อากาเจ้าได้เอามาย่อยืนพ่อปานได้มื่นตู้เอามาไว้ขอดใส่ถุง โอ้ย สิลงเฮือนไปหาเล่นตามข้าเมคุมกวงบ่ห่วงกินฮอดเขาแม่ยาย ว่าโอ้โอ้ดอกว่ามา ขันสิเป่าพาบ้านยานคนนายแหนงสั่งจังได้ลงคาถาเสกหวยมนแก้ว สวยกุลแหลมก็มีแล้วเทียนทองดอกไม้สีอย่างละสีครบถ้วนคือใคร อ้อดอกเป่าแคน แล้วจึงได้เสกจุมคาถา สาธุเด้อ คุณพระพุทธ สาธุเด้อคุณพระธรรมซอยบักดำมุมเมา พญาแทนให้มาเฝ้าเสียงแคนบายาได้ ผมขอฝากเจ้าแม่ธรณีอยู่พื้นทางใต้สวยสู้ อมปุ๊บปุ๊บ ให้บ่ลุกกะบ่ได้ใจสิขาดค่าเตียงถ้าได้ฟังเสียงแคนโอ้ ยท้าวผ่านมาในคุม จมพุ่มพุ่มสามครั้งว่าอีมังสามเหล่า ยามผมเป่าพาบ้านเสียงแคนให้กล่อม ไผกะอยู่บ่ได้ฟอนแอนเป็นแถวฟังเสียงแคนกาดำคิดอยากนำเอาแนวโอ้ยปวงละเมอนำเอิญ อย่างลงเหือนพวมเดือนเดือนขึ้น มายืนมองอยู่ใต้ ลาง ถ้าสิไปเห็นนางสาวรุ่นนี้ผู้ก่อ ให้แฟน ข่อย กล่อมอุลาให้แฟนข่อย กล่อมอุลานานวลนวล เอ้ยโอ้ยละนา จบจบ